รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, we're smiling on top of the world.
เต็มไปด้วยเครื่องปั้นดินเผาต่างๆนะครับที่ตั้งประดับประดาบริเวณสวนแห่งนี้เนี่ยสวยงามมากนะครับนอกจากนี้ยังมองเห็นเป็นบ้านหลังใหญ่ๆนะครับแล้วก็น่าจะสร้างด้วยดินด้วยล่ะนะฮะเพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีดินเลยรายละเอียดที่นี่จะเป็นอย่างไรยืนอยู่ข้างผมแล้วนะครับพี่เต๋าซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่แล้วก็เป็นผู้ก่อสร้างริเริ่มคุ้มวิมานดินด้วยนะครับสวัสดีครับพี่เต๋า
สวัสดีครับ
คุ้มวิมานดินความเป็นมาเป็นอย่างไรครับกว่าที่เราจะเห็นเครื่องปั้นดินเผาเยอะแยะมากมายแล้วกลายเป็นศูนย์รวมที่ให้คนเนี่ยมาสามารถปั้นดินเผาได้ที่นี่เนี่ยนะครับ
แรกเริ่มเดิมทีก็เป็นพนักงานบริษัท อยากมีบ้านสวนสักหลังหนึ่งอยู่ต่างจังหวัด
ครับ อยากมีบ้านสวนอ๋อ
ก็มาดูแถวๆนี้พอดีมาได้ที่ตรงนี้เข้า เออมันก็ไม่ไกลกรุงเทพก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้
ครับ
ตอนนี้ช่วงที่เรามาสร้างบ้านขุดดินทำบ่อทำเก็บน้ำถมที่
ฮะ
ฝนก็ตกดินก็เหนียว พอดินเริ่มบัดหมาดเราเห็นดินมันเนียนดีก็เลยเริ่มเริ่ม
เออ
เอามาลองปั้นเล่นดูเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเราพัฒนาได้ดีๆนี่มันน่าจะไปได้นะอ่า
อ๋อ น่าจะไปได้แสดงว่าพี่เต๋านี่เป็นคนชอบปั้นพวกดินหรือปั้นดินน้ำมันอยู่ก่อนเลยไหมครับเดิม
ก็ไม่ใช่ครับเป็นคนจบวิศวะมา
ไม่ใช่
ไม่ได้เกี่ยวกับด้านนี้ครับผมที่แรกก็กะว่าทำเล่นๆ
อ๋อเหรอไม่เกี่ยวเลย อืม
ตอนนี้ก็เริ่มไปศึกษาจากสมัยก่อนก็ยังมีหนังสือส่วนมากยัง
ครับ
YouTube อะไรก็ยังมีน้อยแต่ก็พอมีละทีนี้เราเริ่มศึกษาก็ไปดูตามอาจารย์ต่างๆที่เขาทำปั้นต่างๆจนไปถึงภาคเหนือถึงเชียงรงเชียงรายไปดูมาหมดแล้วฮะ
ครับ ไปดูงานเลย
ใช่ครับไปขอเขาดูว่าเขาเผาทำยังไงเผายังไงศึกษาตามตำรับตำรามั่งก็เริ่มมาทำเองมั่ง
ครับ
เสร็จแล้วในที่สุดก็น่าจะเป็นรูปเป็นร่างก็เลยขอจดทะเบียนเป็นโอท็อปเครื่องปั้นดินเผาอำเภอคลองเขื่อนฉะเชิงเทรา
ฮะ ครับหลังจากขายไปสักระยะหนึ่งเป็นไงครับผลตอบรับดีไหมครับตอนนั้น
ก็พอได้แต่รู้สึกมันจะเหนื่อยเพราะว่าบ้านก็ต้องดูงานก็ต้องปั้นเอาของไปส่งไปขายไปตามเก็บเงิน
ครับ อ้าว อืม อืม
<laughs> มันเหนื่อย
<laughs> หลายขั้นหลายตอน
มันเหนื่อยมากใช่ครับ
ฮะ
ก็เลยมาตั้งช็อปข้างหลังนี่แหละครับเป็นที่
ขายที่นี่เลย
ขายที่นี่ดีกว่าง่ายๆดีแต่แล้วพอมีคนเข้ามาซื้อก็อยากจะปั้นมั่งเห็นเราปั้นอยู่เงี้ยก็ก็เลยขอปั้นมั่งเราก็เลยเริ่มเริ่มสอนอย่างนี้เราก็ทำเป็นกิจกรรมเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ให้คนทั่วไปเด็กๆมาได้ปั้นเล่นดีมากจะดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม ครับ อืม อืมพอหลังจากที่มีคนเข้ามามาเริ่มเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะผลตอบรับในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับ
ครับ
สมัยนั้นคนเยอะมาก <laughs> พอดีมีรายการต่างๆเริ่มมาถ่ายอะไรเงี้ยครับก็คนมากันเยอะเลยเด็กๆมามั่งอะไรมั่งตามโรงเรียนก็สนใจ
เออ ครับ ครับ
จองมาเป็นกลุ่มมา
ถ้าวันนี้เนี่ยบินน่าจะได้ลองด้วยไหมครับนะครับได้เดี๋ยวเราค่อยไปปั้นกันแต่ก่อนอื่นเลยอยากให้พี่เต๋าได้พาไปชมพื้นที่กันนิดนึงนะ
ได้ครับได้เลย ครับ ครับ
ผมเดินเข้ามาดูคร่าวๆแล้วเนี่ยนะครับก็เห็นเลยว่ามีเครื่องปั้นดินเผาค่อนข้างเยอะแต่จะมีบางจุดโดยเฉพาะทางนู้นที่เป็นบ้านเป็นหลังๆเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ถ้าว่าเป็นบ้านดิน
ครับ
เดี๋ยวไปดูความเป็นมาของบ้านดินหลังนี้ดีกว่าว่าทำไมถึงมาสร้างบ้านดินแล้วบ้านดินเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรเดี๋ยวเราไปทางไหนดีครับ
ครับ ครับเดี๋ยวเดินไปด้านนี้เลย
เดินเส้นทางนี้แหละอ่ะเดี๋ยวเราไปที่บ้านดินกันก่อนเลยนะครับเป็นจุดแรกที่เรามาวันนี้นะครับมาถึงแล้วจุดแรกที่พี่เต๋าพามาดูนี่ข้างหลังนี่คือบ้านดิน
ได้ครับ ครับ
หลังนี้ความเป็นมาเป็นยังไงครับอันเนี้ย
หลังนี้มันมีก่อนนี้ก่อนนี้เนี่ย
อ๋อก่อนหน้านี้มี
เราสร้างไว้ก่อนตอนนั้นเป็นดินดินโดยที่เราใช้อิฐดินปั้นเป็นก้อนคล้ายๆศิลาแลงฮะแผ่นใหญ่ๆแล้วก็มาซ้อนซ้อนซ้อนกันไม่มีเสาไม่มีอะไรเลยแล้วก็เอาหลังคาทับ
ครับ อืม ครับ
ตอนนี้ช่วงปีห้าสี่น้ำมา
ฮะ
ท่วมประมาณครึ่งหัวเข่า
<chuckles>
อยู่ประมาณสัก สามสี่ วันดินมันเละก็เลยโค่นพังไปอันนี้ก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อ ครับ ครับ
แต่สร้างที่เดิมนี่แหละแต่ว่าเป็นหลังที่สอง
ครับ
ตอนนี้เราก็เลยกลัวน้ำท่วมอีกก็เลยเสริมเสาเข้าไปข้างใน <laughs> ตอนนี้ต้องมีเสามีอะไรแล้ว
อ๋อ มีมีเสาอยู่ข้างในเพื่อให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นเผื่อน้ำมา
<laughs> ใช่ ให้แข็งแรงอ่าให้ไม่ให้มันพังฮะ
ครับแล้วทำไมเราถึงมีแนวคิดที่จะสร้างบ้านดินขึ้นมา
ก่อนที่จะมาอยู่ที่เนี่ยเราก็อยากจะอยู่กับธรรมชาตินะฮะ
ฮะ
ก็แบบธรรมชาติจ๋าก็เนี่ยต้องหลังคาต้องมุงจากบ้านต้องเป็นบ้านดิน <laughs> อะไรเงี้ยอยากได้ธรรมชาติจ๋าๆเลย
อ๋อ เออคอนเซปต์ถ้าจะพูดถึงคุณสมบัติของบ้านดิน
ครับ
บ้านดินเนี่ยมีมีประโยชน์ยังไงคุณสมบัติพิเศษเป็นยังไง
ที่รู้ๆกันก็คืออุณหภูมิมันจะนิ่งๆ
อืม
ถ้าข้างนอกร้อนข้างในก็มันเย็นอยู่ มันจะจะอุณหภูมิอยู่กับที่
ครับ
ถ้าข้างนอกเย็น
ครับ
ข้างในก็อยู่อย่างนี้แหละ
อ่า
<laughs> มันก็สบาย
สมมติข้างในยี่สิบห้าองศาข้างนอกจะอุณหภูมิเท่าไหร่ข้างในก็ยังยี่สิบห้าองศาไม่ว่าจะเพิ่มหรือลดอืม
อ่าก็ประมาณใช่ ใช่เพราะมันเป็นแค่แค่เป็นฉนวนในตัวครับ
เป็นฉนวนในตัววิธีการในการสร้างบ้านดินเนี่ย
ครับ
คือเราใช้อะไรผสมไหมหรือว่าดินล้วนๆเลยไม่มีปูนผสมเลย
ก็คือมีดินมีแกลบมีฟาง
ครับ
ฟางนี้คือเป็นเส้นใยข้างในเพื่อให้มันยึดเกาะกัน
อ๋อ
แล้วก็หลักการคืออย่าให้น้ำท่วม
อืม
ให้อยู่ในที่ที่ดอนนิดนึง
ครับ
หรืออย่างนี้เราก็พยายามจะไม่ให้น้ำมันขังให้มันไหลออกซะอย่างเงี้ยครับก็จะแข็งแรง
ครับ ครับ ครับเหมือนหลังนี้ที่ออกแบบมาเนี่ยพี่เต๋าออกแบบเองไหมครับ
ออกแบบเองแหละครับ
ออกแบบเองเลย
ความสวยมันอยู่ที่หลังคาแหละ
อ๋
<laughs> ถ้าหลังคาเลยทื่อๆมันก็จะดูไม่ค่อยดีก็เลยอ่ะว่ากันไป
อ หลังคาสวย งั้นเดี๋ยวลองเข้าไปชมข้างในไหมครับไปดูข้างในหน่อยสิครับว่าการออกแบบของพี่เต๋าเนี่ยใช้หลักการอะไรแล้วทำไมต้องออกแบบแต่ละจุดเนี่ยเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
<laughs> ได้ครับ ได้ครับ ครับเชิญครับ
เชิญเลยครับนี่เข้ามาภายในบ้านดินเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เต๋าครับต้องบอกว่าเข้ามาปุ๊บสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือมันเย็นกว่าข้างนอก
เย็นเย็นกว่าครับ
นะอุณหภูมิดีมากนะครับมันก็จะเย็นๆหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญสีชมพูสวยเชียวสีที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสีที่ไปซื้อมาทาหรือว่าเป็นสีตามธรรมชาตินะครับ
ครับ เป็นสีธรรมชาติครับดินแต่ละที่เนี่ยสีมันจะแตกต่างกันแล้วก็ไปเลือกดินมาแต่นี่ของผมเนี่ยก็เลยใช้ดินลูกรังนี่แหละมาช่วยผสม <laughs> มันก็เลยออกมาเป็นสี
ครับ อ๋อ กลายเป็นบ้านสีชมพูไปเลยนะครับบางที่เขาบอกว่าเวลาสร้างบ้านดินเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความคงทนเนี่ยเขาบอกว่าต้องต้องเผาด้วยที่นี่มีการเผาลักษณะไง
คือคิดจะเผาแต่ไม่รู้จะเผายังไง <laughs> เพราะมันหลังใหญ่
<laughs> เอามันใหญ่เออ
<laughs> ใช่ เตาเราก็ต้องใหญ่แล้วการสุมดินให้มันสุกเนี่ยมันก็ต้องอุณหภูมิประมาณ แปดร้อย เก้าร้อยองศา
อื
ซึ่งมันต้องคุมให้มิดจริงๆซึ่งมันคงจะลำบาก
ม ครับ แต่ถ้าแม้นเราไม่เผาเนี่ยอายุการใช้งานบ้านดินหนึ่งหลังเนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณสักกี่ปี
ครับ ก็คืออย่างหลังนี้นี่สร้างมาหลังที่สองเมื่อปีห้าแปดเกือบสิบปีแล้วนี่หกหกแล้ว
เกือบสิบปีแล้ว ครับ
<laughs> เกือบสิบปีแล้วครับก็ยังอยู่ได้คือหมายความว่าถ้าเราอยู่ไปรู้จักดูแลนิดๆอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแล้วก็อย่าให้มันโดนน้ำหนักๆ
อืม นี่ต้นทุนมันแพงไหมครับบ้านหลังนี้
ของเราเนี่ยเราใช้ดินแถวนี้มันก็เลยไม่ค่อยแพงเท่าไหร่
ครับ อืม
แต่ถ้าคิดจะไปสร้างเองเนี่ยดินเอามาจากไหนซื้อมาไหม
<laughs>
<laughs> ค่าแรงเดี๋ยวนี้ค่าแรงช่างก็
ครับ
เจ็ดแปดร้อยแล้วช่างธรรมดานะช่างฝีมือก็เป็นพันเหมือนกันเนี่ยมันก็หลายตังค์ก็ก็ต้องคำนวณตรงนั้นด้วยใช่
อืม อืม ถ้าใครอยากจะมีบ้านดินสักหนึ่งหลังก็ต้องดูด้วยดูต้นทุนของเรานะครับแล้วก็ดูอายุการใช้งาน
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับลองลองคำนวณดูเองว่า
ลองคำนวณดูครับ
คุ้มหรือเปล่านะครับอ่ะนี่เป็นจุดแรกนะครับที่พี่เตานำเรามาชมเมื่อนักท่องเที่ยวมาปุ๊บนอกจากได้มาดูบ้านดินแล้ว
ใช่ ครับ
นะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือจะไป กิจกรรมปั้นดินต่อเลยนะครับ
ครับครับ
มันยากง่ายยังไงบ้างฮะเนี่ยยากไหมสำหรับเหมือนผมไม่มีฝีมือเลยเนี่ย
ทุกคนที่มาเนี่ยก็คือไม่เคยปั้นไม่เคยจับดินมาทั้งนั้นแต่ว่าสามารถที่จะทำผลงานออกมาได้เป็นของตัวเองโดยที่ไม่มีใครเหมือน
โอ้ โอเค โอเคงั้นวันนี้ผมต้องรอดตายแน่นอนงั้นเดี๋ยวให้พี่เต๋าพาไปที่โรงปั้นเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปปั้นดินกันนะครับว่า
ได้ครับ ได้ครับ
รูปร่างของผมเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนหลังจากปั้นเสร็จแล้วนะครับ
ได้ครับเชิญครับ
ครับ
สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสิน
ตอนนี้พี่เต๋านะครับก็พาบินมาที่โรงปั้นแล้วนะครับเพื่อมาทดสอบฝีมือกันนะเข้ามาในนี้ก็จะเห็นนี่มีเครื่องปั้นดินเผาต่างๆที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามอันนี้มีจำหน่ายด้วย
ครับผม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีของลูกค้าใช่ไหมครับที่ที่มาปั้นแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้มันแห้งนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ฝั่งนู้นก็มีน้องๆกำลังสารวนกับการปั้นอยู่เลยถ้าใครคิดไม่ออกว่าจะปั้นรูปอะไรเนี่ยที่นี่ก็จะมีตัวอย่างให้ด้วย
ครับ มีตัวอย่างให้ด้วย
มีตัวอย่างให้เลือกอยู่เต็มไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็เลยขอเลือกที่ยากที่สุดในร้านโชว์ฝีมือเลย
ครับ ครับ
นี่ฮะ เต่าทอง อุปกรณ์ที่ทุกคนจะได้รับมีอะไรบ้างครับพอมาถึงโรงปั้นที่นี่ครับพี่
ก็เริ่มแรกเลยเราก็จะมีดินให้
มีดินให้นี่
หนึ่งก้อน
มีดิน
ที่เราใส่ถุงไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันแห้งคือดินเนี่ยมันเป็นดินท้องนาซึ่งมันจะเหนียวจับ
แถวนี้อยู่แล้ว ครับ
เวลาแห้งแล้วมันจะหดเยอะ
อืม
พอหดเยอะปุ๊บมันจะแตกจะร้าววันนั้นเนี่ยเราต้องผสมอะไรก็ได้ให้มันร่วนหน่อยให้มันคลายความเหนียวแล้วก็มานวดให้เข้ากัน
ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นไม้สำหรับตีให้กลมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไว้ช่วยเป็นเครื่องมือช่วย
อ๋อ เครื่องมือช่วย
จากนั้นเราก็ขึ้นมาทำเป็นถ้วย จากนั้นเราก็จะทำก้นข้างล่างเป็นแผ่นแปะ ได้สองชิ้นปุ๊บเราก็จะมาเริ่มประกบกันแล้วครับวิธีการประกบที่ถูกต้องเลยก็คือเอาดินตัวน้ำสลิปเนี่ยแหละครับ
ครับ
เอามาทา
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาสองชิ้นมาประกบกันนะครับแล้วก็ทำให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับหลังจากนี้ทำไงต่อครับพี่เต๋า
ครับผม ใช่ ครับ ตอนนี้เราจะเริ่มตกแต่งแล้วครับวิธีการก็คือเราจะใช้ไม้เนี่ย
ฮะ
มาตีให้เนื้อมันเนียนให้มันแน่นขึ้นด้วยให้มันแข็งแรงขึ้นไอ้ที่มัน
อ๋อเพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะโปร่งอยู่ใช่ไหมครับเดี๋ยวมันจะแตก
ใช่ใช่ เดี๋ยวมันจะบี้ <laughs> การตีนี่ก็คือให้มันผิวมันเรียบด้วยแล้วก็แน่นด้วยแข็งแรงขึ้น
มันจะเบี้ยว
แล้วก็วาดวาดลวดลายก่อนนะ
ครับ
ในนี้มันมีอากาศอยู่
ครับ
เราต้องเจาะรู
อ๋อ
ไม่งั้นแล้ว เวลาผึ่งมันก็จะแห้งยากความชื้นมันระบายไม่ได้เวลาเผามันก็โดนเหมือนลูกโป่ง
ครับ
อัดลมอยู่ข้างในพอโดนความร้อนก็จะระเบิด
โอ้ ปิ๊ง นี่ เต่าทองนะครับ ออกมาเป็นเต่าทองเห็นไหมฮะ เป๊ะไหมครับ หลังจากที่เราทำเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยขั้นตอนต่อไปจะต้องเอาเต่าทองเนี่ยไปไหนฮะ
จะเอากลับเลยก็ได้นะครับแบบนี้เลยแต่ว่าต้องระวังหน่อยเพราะมันยังนิ่มอยู่
เอาเหรอฮะ ครับ
นะฮะกลับไปถึงบ้านก็ไปผึ่ง ลม
ครับ
ไม่ต้องผึ่งแดดนะฮะเพราะผึ่งแดดข้างนอกมันจะแห้งเร็วข้างในไม่แห้งมันจะหดแตกร้าวต้องอยู่ในในที่ร่ม
อ๋อ ที่ร่ม
หลังจากนั้นประมาณสักเจ็ดวันสิบห้าวันจับดูให้ไม่เย็น
ฮะ
อันนั้นทาสีได้แต่มันยังเป็นดินอยู่เพราะฉะนั้นห้ามโดนน้ำ
ฮะ
แต่ถ้าอยากให้คงทนก็ฝากเราเผาได้เราก็ต้องทิ้งไว้ก่อนสิบห้าวัน
อ๋อ ทิ้ง สิบห้า วันแล้วก็เอาไปเผา
แล้วถึงจะไปเผาได้
โอ้ แล้วถ้าสมมุติอย่างวินอย่างเงี้ย วันนี้อยากจะให้พี่เนี่ยช่วยเผาให้
ครับ
แล้วเราจะได้ของยังไงครับ ต้องนั่งรถกลับมาที่นี่ครับ
ก็แล้วแต่ครับ
อ๋อ
แล้วแต่สะดวก
ครับ
ก็คือฝากเผาอย่างเดียวมารับเองได้
ครับ ได้
ฝากเผาด้วยให้ส่งทางไปรษณีย์ด้วยก็ได้ก็แล้วแต่ใช่ครับก็แล้วแต่
อ๋อมีส่งทางไปรษณีย์ให้ด้วยโอ้ดีจังเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้ <laughs> นอกจากเรามาที่นี่แล้ว เรายังได้มา อ่า ร่วมปั้นอย่างเงี้ย ถ้าทราบว่าที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วยข้างหน้า
มีครับเป็นคาเฟ่แล้วก็อาหารจานเดียวง่ายๆสบายๆ
ครับ ฮะ เวลาเรามาเดินทางมาที่นี่นะครับ ข้างหน้าเมื่อสักครู่เห็นไหมครับ พอจอดรถปุ๊บ ก็จะเป็นช็อปของร้าน
ใช่ครับ
ที่นั่นก็จะมีสินค้าจำหน่าย
ใช่ครับ
ครับ
จำหน่ายด้านหน้าด้วยหรือว่าด้านหลังมาที่โรงปั้นนี้ก็ได้
ราคาค่าเข้ามา
ครับผม
สมมติถ้ามาแล้วอยากจะมาปั้นที่เนี่ย เราต้องเสียตังค์ยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับผู้ที่จะปั้นก็เสียในราคาสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
ก็จะได้ชุดอย่างเมื่อกี้นี่แหละครับนะฮะมีดินมีอะไรให้ปั้นได้มีครูคอยแนะนำแต่ถ้าหากคนไหนไม่ปั้นก็
อ๋อ ครับ ไม่อยากปั้น
สามสิบบาทแต่สามสิบบาทนี้ก็มาใช้ซื้อของข้างในได้ครับผม
อ่า อ๋อ เอามาเป็นส่วนลดที่นี่เนี่ยเปิดทำการอย่างไร แล้วก็เส้นทางในการมาที่นี่เนี่ย มาเส้นทางไหนได้บ้างครับ
ทั่วไป walk in เนี่ยเราจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดพิเศษต่างๆวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับตั้งแต่
ครับ
เก้าโมงเช้าถ้าจะปั้นก็อย่าเกินบ่ายสี่โมงครึ่ง
อืม
ร้านปิดจริงๆก็ประมาณสักห้าโมงครึ่งก็ปิดนะครับ
ครับ นะ
แต่ว่าถ้าเป็นกรุ๊ปนี่จองได้ทุกวันครับ
เอาละครับ วันนี้ทางรายการ Update Thailand ต้องขอขอบคุณพี่เต๋าเป็นอย่างสูงนะครับ วันนี้มาให้รายละเอียดทั้งเรื่องบ้านดินความเป็นมาของที่นี่ แล้วก็มาสอนปั้นดินกันสดๆตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ได้นี่ครับ ผลงานกลับบ้านไปด้วยวันนี้นะครับ ทางรายการต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับการมาเที่ยวกันที่คุ้งวิมานดิน ได้ทั้งความรู้เรื่องของบ้านดิน แล้วก็สนุกกับการปั้นดิน ได้เครื่องปั้นดินเผาสวยๆจากฝีมือเรากลับบ้านไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้บินและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ